สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FRANKER นะครับ และตอนนี้เราอยู่ในเกม Core Keeper อีกเช่นเคยนะครับผมในสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับสำหรับวิธีการ summon เกี่ยวกับบอสตัวใหม่นั่นเองนะ ก็มาดูกันนะครับผมว่าต้องใช้อะไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราต้องมีเจ้านี่ก่อนนะ นั่นก็คือเป็นรูปปั้นรอยแยกนะครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ นี่เลยหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับสำหรับรูปปั้นรอยแยกเนี่ยเราสามารถหาได้ที่ไบโอมทางข้ามผ่านนั่นเองนะครับ พอเราได้มาเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็กดเข้าไปเลยนะ พอเรากดเข้ามาแล้วนะครับทุกคน เราก็มาที่ขวามือสุดนะครับ อยู่ที่กลุ่มประดิษฐ์ตรงนี้เนาะ ให้เรามาที่อันนี้ก่อนเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นเครื่องสแกนบอสตัวใหม่นั่นเองนะ จะชื่อว่านิมรูซาราชินีแห่งโพรงทรายนะครับ ก็ซื้อมาเลยหนึ่งอันนะครับ ตรงนี้ก็จะใช้ ยี่สิบ อัญมณีโบราณ ยี่สิบ ชิ้นส่วนจักรกลแล้วก็ ยี่สิบ ไซโทพลาซึมนั่นเองนะครับ ก็ซื้อมานะครับ แล้วก็สามารถกดดูได้เลยนะว่าบอสอยู่ตรงไหนนะครับ ก็คลิกขวานะครับ ดูได้เลยนะ ต่อมานะครับผมก็จะเป็นเจ้านี่เลยนะ นั่นก็คือเป็นน้ำหล่อเลี้ยงเสื่อมทรามนั่นเองนะครับ ตรงนี้เราต้องมีไปด้วยนะ เพราะว่ามันจะเป็นของที่เอาไว้ spawn บอสนั่นเองนะครับผม สำหรับวัสดุเนี่ยก็จะมีน้ำหล่อเลี้ยงแข็งตัว แท่งแพนโดเรียม แล้วก็ไซโทพลาซึมนั่นเองนะครับทุกคนสำหรับแท่งแพนโดเรียมแล้วก็ไซโทพลาซึมเนี่ยหาได้ที่ทางข้ามผ่านได้เลยนะ ส่วนน้ำหล่อเลี้ยงแข็งตัวเนี่ยเราต้องมาที่นี่ครับ นี่เลย เราต้องมาที่ไบโอมทะเลทรายก่อกำเนิดนะครับ พอเรามาถึงแล้วเนี่ยให้เราวิ่งหาไบโอมโอเอซิสได้เลยนะทุกคน ซึ่งเป็นไบโอมใหม่ที่เพิ่งเข้ามานั่นเองนะครับ พอเราเจอแล้วเนี่ยลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะ นี่เลย พอเราเข้ามาแล้วเนี่ยหน้าตาก็ประมาณนี้ทุกคน นี่ประมาณนี้เลยนะครับ ทีนี้เนี่ยมันจะมีดอกไม้อยู่ข้างในไบโอมนะครับ นี่เนาะเป็นดอกไม้แบบนี้นะครับ ให้เราทำการตีได้เลยนะครับ ตีแบบนี้เนาะ นี่ตีได้เลย มันก็จะ drop เป็นพวกเมล็ดพืชอะไรมาให้เรานะครับ และมันจะ drop เจ้านี่มาให้ครับผม นั่นก็คือเป็นน้ำหล่อเลี้ยงแข็งตัวนั่นเองนะทุกคน พอเราได้มาแล้วเนี่ยเราก็สามารถ craft ที่ spawn บอสได้แล้วนะครับ นี่เลยก็ craft มาหนึ่งอันเลยนะ ชึบแบบนี้นะครับผม โอเคทีนี้เราก็ได้เวลาไปตีบอสแล้วครับผมสำหรับบอสของผมเนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่เลย อันนี้ก็คือหน้าตาของบอสนั่นเองนะ ก็ warp ได้เลยนะทุกคน โอเค เดี๋ยวยังไงไปเจอกันที่ลานตีบอสได้เลยนะครับผม โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะ ตรงนี้ก็จะเป็นลานตีบอสนั่นเองนะครับ นี่หน้าตาก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวขอกินข้าวก่อนนะสำหรับเซตที่ผมจะมาสู้นะครับ ก็จะเป็นเซตขุดนั่นเองนะครับ ก็จะใช้เป็นซอมบิงเกอร์เนาะ ก็กินข้าวไปเลย โอเคมา วางเลยครับผม มาแล้วทุกคน หน้าตาเป็นไงอ่ะ โอ้โห อันนี้ก็เป็นการสู้ครั้งแรกของผมนะ โอ้โห หน้าตาอย่างโหด ยังไงวะเนี่ย ต้องสู้ยังไงอ่ะ อ๋อ นี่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 มันมีตรงกลางอยู่ อ๋อ อุ้ย เดี๋ยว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  โอ้โหมีลูกมีลูกสมุนด้วยนะทุกคน เฮ้ยมันเปิดแล้วมันเปิดแล้วยิงตรงกลางต่อเลยนะครับ นี่เราต้องรีบจัดการก่อนนะ โอ้โห โอ้โห อุ้ยหืม ไม่ทันได้มอง อุ้ยเอาเรื่องอยู่เนี่ย ต้องรีบจัดการก่อน ชึบอ่ะกินยากินยา ก็จัดการไอ้ตัวนู้นด้วย อู้เกือบหลบไม่ทัน เฮ้ยตายแล้ว อ้าว ตายเลยเหรอ อ้าว เฮ้ย บอสเหรอ งงครับผม อะไรอ่ะ คุยไม่รู้เรื่อง เหมือนเป็นปรสิตอีกทีนึงเหรอ อะไรครับเนี่ย งง <laughs> เฮ้ยหายไปแล้ว อ๋อ เหมือนเป็นเนื้อเรื่อง เหมือนกันนะทุกคน ซึ่งมันเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับ โอเคเรามาดูนิดนึง ในนี้นะครับ เราก็จะได้เป็น เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ โอเค อันนี้คือนิวรอนสุญญตานะครับ เซลล์เรืองแสงที่ดูเหมือนจะลอดผ่านตัวมันเอง มีรูปลักษณ์บิดเบี้ยวและดึงรั้งราวกับถูกตรึงไว้ด้วยสิ่งที่มองไม่เห็นนะครับ โอ้อะไรไม่รู้นะทุกคน อันนี้น่าจะเป็นไอเทมเกี่ยวกับเอาไว้คราฟอะไรสักอย่างแน่นอนนะครับ เราสามารถวางได้ไหม ทำอะไรไม่ได้นะครับ คลิกขวาไม่ได้เลย น่าจะเป็นไอเทมอะไรสักอย่างนะครับ ที่ค่อนข้างน่าจะสำคัญมากๆเนาะ แล้วก็ตรงนี้นะครับ เป็นหีบใหม่นั่นเองนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นหีบบอสใหม่เนาะ ก็ค่อนข้างสวยงามมากๆเลยนะครับ สำหรับบอสตัวนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราเตรียมตัวมาดีเนี่ย ก็สู้ได้ไม่ยากนะ ก็คือต้องตีพวกลูกสมุนออกไปก่อนนะครับ มันจะได้เล่นง่ายๆนิดนึงเนาะ แล้วก็ต้องตีตรงกลางของมันนะครับ ตรงนั้นคือจะทำให้บอสเสียเลือดนั่นเอง โอเค ก็น่าจะมีมานี้เนาะ ยังไงก็ฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับผม สำหรับคลิปในวันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนครับผม สวัสดีครับ